อ้าวสวัสดีทุกคนสวัสดีมาเลยสวัสดีจากทุกช่องทางจากทุกประเทศนะที่ติดตามกันอยู่นะวันนี้มารับฟังความรู้ดีๆเออ,เอ,อมารับฟังความรู้ดีๆหวังว่าภาพและเสียงจะชัดเจนเนาะใครที่ภาพและเสียงชัดเจนเนี่ยช่วยกด9้ให้อาจารย์ทราบได้ไหมอาจารย์จะได้เริ่มไปพร้อมๆกันเพราะว่าจริงๆแล้ว เรื่องของเลขน่ยตัวเลขเนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนกับชีวิตของเราอ่ะตั้งแต่เกิดอ่ะจนแก่จนเฒ่าเลยนะตั้งแต่ตื่นนอนนะ่ะจนราหลับไปเลยนะแล้วเรารู้หรือเปล่าว่าในความเชื่อกันแล้วกันนะของหลักเลขศาสตร์เนี่ยตัวเลขเนี่ยนะเป็นตัวแทนพวกเราตัวเลขอ่ะเป็นตัวแทน ของดวงดาวซึ่งส่งผลส่งอิทธิพลนะกับชีวิตแน่นอนกับชีวิตแน่นอนทีนี้คำถามนะจะส่งผลอย่างไรเรามาดูกันดีไหมเออจะส่งผลอย่างไรเรามาดูกันเอาจากเบอร์โทรศัพท์ของเราเนี่ยแหละเบอร์โทรศัพท์ของเราเนี่ยมีเลขอะไรที่เป็นเลขต้องห้ามบ้างมีเลขอะไรที่เป็นเลขอันตรายบ้างมีเลขอะไรที่เป็นเลขร้ายแรงซึ่งเราควรรู้ และเราอ่ะควรบริหารจัดการเลขนั้นๆน่นนะให้มันถูกต้องร่อง,องรอยเพื่อชีวิตนะ่ยได้ประสบความสำเร็จได้ร่ำรวยได้มีความรักความสัมพันธ์ที่ดีอย่างน้อยที่สุดก็ให้ปลอดภัยเนาะเออเออ,เ,อ,อเคยมีนันกนจิตวิญยาเขาบอกว่ามนุษย์พอเกิดมาเนี่ยนะต้องการปัจจัยสี่นะก็คือที่อยู่อาศัยต้องมีหลังคานะเออเพื่ออะไรนะบันเทาใช่ไหมภัยอันตรายมี ที่ซุกที่ซ่อนเมื่อก่อนก็อยู่ถ้าใช่ไหมมีเสื้อผ้านุ่งห่มนะเพื่อความอบอุ่นมีอาหารเพื่อเลี้ยงชีพแล้วก็ถ้าเจ็บปวดก็มียารักษาโรคแต่เหนือจากปัจจัยสี่ไปอ่ะมนุษย์ต้องการความปลอดภัยคือที่ที่เราอยู่ต้องปลอดภัยด้วยเลขที่เราใช้เนี่ยเป็นเลขปลอดภัยหรือเปล่าเป็นเลขที่นําสนองนะสิ่งที่เป็นปัจจัยสี่มาให้เราคือเพื่อนง่ายเป็นเลขที่ได้เงินได้ทองหรือเปล่าเราต้องมาดูกันนะต้องรู้นะ แล้วโดยหลักแล้วเนี่ยก็ยังมีบันทึกอีกว่านอกเหนือจากปัจเจัศีนอกจากความปลอดภัยแล้วเนี่ยสิ่งที่มนุษย์ต้องการและควรมีนะก็คือการเป็นที่ยอมรับของสังคมคือพูดไดง่ายเราเนี่ยเป็นคนที่อยู่อย่างสังคมได้สวยง,ง,งามหรือเปล่าเลขที่เราใช้เป็นเลขที่นำพาชีวิตเราไปในทางนั้นหรือเปล่าเราจะมาดูกันให้รู้อะไรวันนี้นะอย่างน้อยสุดเลยอ่ะ เราฟังวันนี้มันจะมีบางเลขที่เรารู้แล้วเนี่ยเราเลี่ยงเราไม่เอามาใช้ชีวิตเรามันก็ไม่เจอกับอะไรที่มันรุ่มรุ่มดอนดอนด,อนดีไหมใครที่อยู่ดูเนี่ยเราอยากรู้เลขตัวเองกพิมพ์เลขตัวเองมาเลยเบอร์โทรศัพท์ของตัวเองพิมพ์มาเบอร์โทรศัพท์นี่ไม่นับศูนย์ตัวแรกเพราะว่าเป็นการบังคับของกสงชเขาใช่ไหมมันก็เป็นตัวแทนของคล,ลื่นสัญญาณเฉย,ยเลขศูนย์ตัวแรกเราเจะพิจารณาตั้งแต่ตำแหน่งที่2ไปถึงตำแหน่งสุดท้าย แล้วย้ำอีกทีนึงนะอาจารย์พูดทุกวันหลักของเลขศาสตร์ไม่ใช่หลักคณิตศาสตร์ไม่ต้องเอาตัวเลขในเบอร์โทรศัพท์ไปรวมกันแล้วหาผลรวมหาคะแนนข้อมูลผิดเพี้ยนหมดเลยเอาเลขที่เราเห็นด้วยตาเนี่ยแหละการหาผลรวมไม่มีความหมายอะไรหลักของอการพัฒนาบุคคลคือเป็นที่ยอมของสังคมหรือเปล่าไงเริ่มจากที่อาจารย์พูดเมื่อกี้ใช่ไหมเกิดมามีปัจจัยสี่รองรับไหมมีบ้านไหม ลราเกิดมาค้างป่ามีบ้านมีที่อยู่อาศัยมีอาหารเสื้อผ้าทุ่นนุม่มเอียร์สาโลกมีความปลอดภัยไหมจะมีใครมาทําร้ายอะไรหรือเปล่าเรารอดพ้นตรงนี้แล้วใช่ไหมส่วนมากรอดพ้นแล้วใช่ไหมต่อมาเป็นอะไรเป็นที่ยอมรับหรือเปล่าคือใช้แล้วเนี่ยเป็นคนที่สง่าง,งามในสังคมหรือเปล่าเราสุดท้ายดีที่สุดเลยได้ไปตอบสนองความต้องการลึกๆในใจหรือเปล่าอย่างบางคนรวยล้นฟ้าแล้วสุดท้ายทำมณิธิเพื่อ้องการความสุขทั้งใจ เข้าหาเส้นทางโลกุตตะละทางธรรมะทางสงบเลยทำนองนนะั้นเ๋ยไม่ต้องพูดถึงขนาดนั้นก็ได้เอาตอนนี้เอาให้รอดเอาเลขดีๆมาเดี๋ยวบางคนใช้เลขที่มันมี1นึนเนี่ยอาจารย์เห็นนะหนึ่งศูนยเนี่ยที่ถามมาใช่ไหมนี่อาจารย์ทวนของเก่ากันได้ไหมอาจารย์ขอทวนของเก่ากันได้ไหมของเก่าที่ชอบมีคนถามแล้วก็ใช้กันอะ เลขเนี้ยศูนย์หนึ่งหรือหนึ่งศูนย์มีค่าเท่ากันนะศูนย์หนึ่งหรือหนึ่งศูนย์นะอันนี้คือเลขอันตรายเลขที่ไม่ควรมีในเบอร์โทรศัพท์ย้ำอีกทีไม่นับศูนย์ตัวหน้านะเอออย่างของเราที่ถามมามันมีศูนย์สองศูนย์อาจจะถูกบังคับให้ใช้ไม่เป็นไรแต่สุดท้ายเราไปลงได้ศูนย์หนึ่งหรือหนึ่งศูนย์ตรงเนี้ยเราก็จะเจอการถูกดูหมิน่นเหยยดยามถ้าเกิดอะไรนะพูดให ชัดให้แรงขึ้นเขาเรียกใช้เลขนี้อยู่กับตัวเนี่ยโดนถมถุยถากถางไม่เป็นคนสําคัญถ้ามีแฟนก็เป็นคนท้ายๆท,ที่แฟนนึกถึงมีก็เหมือนไม่มีตําแหน่งหน้าที่ไม่เจริญก้าวหน้าผู้คนนินทาว่าร้ายคือนินทานี่คือรับหลังใช่ไหมบางทีก็เขาเรียกบริพาทหรือว่าตําหนิตอหน้าให้ได้อายอะ่ะเป็นคนที่ทําไมตัวเองรู้สึกว่าตัวเอง ไม่ค่อยมีความสําคัญถ้าแรงนั้นคือไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรีในทําอะไรนี่ก็ถูกคนเขาดูหมิ่นเหยีดนยามตลอดเนี่ยเลขเนี้ยนะอันนี้คือยกตัวอย่างแต่เลขที่หลายๆคนหลายๆคนเจอบังคับใช้บางคนไม่บังคับใช้แต่มาเอินไปใช้เองโดยไม่รู้ตัวได้เกียรติเลขนี้อืม ศูนย์สองหรือสองศูนย์พวกนี้คือเลขมีรอยรั่วทางด้านการเงินเลขมีรอยรั่วทางด้านการเงินใช้แล้วเงินรั่วไหลทีนิดทีนิดไกวรู้ตัวอีกทีก็เยอะแล้วนะทีนี้มันมีเลขที่บางคนไปใช้แล้วชอบใช้กันจังแต่หารู้ไม่ว่าต้องระวังกันใช้คือเลขนี้ ศูนย์ห้าหรือห้าศูนย์อ่ะอาจารย์ให้ด้วยอ่ะพวกที่มีพวกที่มีเลขเนี้ยศูย์เก้า 9 0, ้าศู 0, พวกเนี้เลขนี้เป็นเลขของคนที่จะเดินเส้นทางธรรมะถ้าหากว่าคนธรรมดาใช้จะเกิดอะไรขึ้นหรือไม่ถามว่าใช้แล้วเนี่ยอาจารย์ถามคำหนึงรวยอยู่แต่เดิมหรือเปล่ารวยเป็นร้อยล้านพันล้านหรือเปล่าถ้ารวยเป็นร้อยล้านพันล้านใช้ได้นะแต่ถ้าไม่ได้รวยเป็นร้อยล้านพันล้านแล้วใช้เลขพวกนี้นะ จะมีอาการใจดีเกินเหตุมีเงินมีทองก็แจกเขาหมดมีเงินมีทองก็แจกเขาหมดเออใจดีมากเกินไปแล้วระวังนะโดยเฉพาะเลขชุดเนี้ใครมีห้าศูนย์ศูนย์ห้าเนี่ยมีปัญหากระทบกระทั่งจากคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ลูกค้ารายใหญ่เจ้านายใครอีกละ่ะ คนที่จะให้คุณให้โทษเราได้มีปัญหาเกี่ยวกับอวัยวะระบบกระเพาะอาหารการย่อยอาหารในช่องท้องเลกนี้นะแล้วนี่ล่ะถ้าเป็นพวกนี้ล่ะศูนย์เก้าเก้ก็แล้วแต่พวกนี้ถ้าเป็นหมอผีร่างทรงเป็นนักบวชใช้ได้แต่ถ้าไม่ได้เป็นหมอผีร่างทรงเป็นนักบวชเป็นคนธรรมดาไปใช้ชีวิตก็จะเหมือนกับอย่างนั้นมีอะไรก็ย่อนยอนยนืยนยนเขาสุดท้าย การเจริญก้าวหน้าทาั้งโลกไม่ค่อยมีแต่ถ้าจะไปบวชอะดีอาจารย์ต้องบอกว่าเลขบางเลขมันไม่ใช่เรามาบอกว่าดีไม่ดีอย่างนั้นนะแต่มันเหมาะกับเราในสภาวะที่เราอะจาเป็นจะต้องใช้ชีวิตรหรือเปล่าอย่างพวกนี้ถ้าเกิดว่าใครให้อาจารย์เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ให้เนี่ยอาจารย์จะไม่มีเลขเสียอาจารย์จะมีแต่เลขดีๆไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนนะแล้วแต่ว่าอาจารย์จะให้หาค่ายไหนให้ใครที่อยากให้อาจารย์เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ให้อ่ะก็ได้ อาจารย์จะให้เราเปลี่ยนเบอร์เอาแค่เบอร์ที่ไม่มีเลขเสียมีเลขดีแล้วเ,เหมาะสมกับดวงเราด้วยตอนนี้ในสภาวะโควิดนะอาจารย์จะบอกให้อาจารย์จะให้เราบูชาเพียง4ี่ร้อยเก้าสิบเก้าใครที่พิมพ์49 9รใครี่ติดต่อไปทางไลน์ใครี่ติดต่อไปทางเพจของมหามนตราก็แล้วแต่จะได้เบอร์ที่เฉพาะเจาะจงเฉพาะดวงเราในราคา4ี่เก้าเฉพาะคนที่พิมพ์4ี่เ้าอาไว้นะที่สําคัญก็คือที่สําคัญก็คือ เบอร์นี้จะเป็นเบอร์เฉพาะตัวเรา1ไม่มีเลขเสียแน่นอน 2. จะมีเฉพาะเลขดีที่นำพาเรื่องของโชคลาภการเงินเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ดีความมีบาร,รมี3คือต้องดีเฉพาะตัวเราด้วยพวกเราเคยเห็นไหมเบอร์โทรศัพท์ที่เขาว่ากันว่าดีแต่ไม่เหมาะสมกันดวงแต่ไม่มีใครบอกเราไงเขาขายเบอร์อย่างเบอร์อย่างเดียวไ <c oughs> เออหรือบ,บางทีเราไปเสิร์ชในอินเทอร์เน็ตเราเจอข้อมูลเพียเพ้ยนๆไง ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องเอาเบอร์ที่ได้จากอาจารย์ไปหาผลรวมไปหาเกรดเบอร์ข้อมูลผิดเพี้ยนหมดเลยนะดังนั้นเนี่ยอาจารย์จะเลือกให้เฉพาะคนที่อยากเปลี่ยนส่วนคนไม่อยากเปลี่ยนบอกว่าอาจารย์เบอร์ใครเคยมีปัญหาไหมว่าเบอร์ที่ใช้อยู่ติดต่อลูกค้าคนรักผู้หลักผู้ใหญ่เอาไปลงทะเบียนเอาไว้เยอะแยะมากมายถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเบอร์เนี่ยมันจะเดือดร้อนมันจะลําบากลําบนมีใครเป็นมีปัญหาอย่างนี้ไหม ใครยัญถาอย่างนี้ไหมคือพูดได้ง่ายไม่อยากเปลี่ยนเบอร์หรือเปลี่ยนไม่ได้ได้นะถ้าเกิดว่าเลขเรามีปัญหาใช่ไหมแล้วสมมติมันเป็นเลขสมมุตินะพ่อมีเลขอยู่กับบัตรประชาชนศูนศูนย์อย่างเงี้ยอืมเลขศูนย์หนึ่งอย่างเงี้ยหนึ่งศูนย์ก็แล้วแต่นะเลขที่มันไร้ไรมากๆเงี้ยที่น่ากลัวน่ากลัวเอาเลขเลยดี ศูนหกเงี 00, ้ยหกศูนย์เงี้ยพวกนี DAY ้น่ากลัวนะแล้วมันไปอยู่ในสามตัวหลังแบบประชาชนอย่างเงี้ยมันส่งผลให้ความรักการงานแล้วก็เงินเรามันล้มล่มลุ่มลุมดอนดอนนะแบบนี้ต้องแก้โดยการใช้ประคำแก้อัฐนใส่วิธีข้อมือแบบนี้แบบนี้นะใส่วิธีข้อมืออันนี้สี่เก้าเก้าเช่นเดียวกันใครอยากได้แบบนี้นะสี่เก้าเก้านะเออใส่ข้อมือเอาไว้ถ้าเกิดมันไปตรงกับเลข สามประชาชนหรือไปอยู่ในเบอร์โทรศัพท์ย้ำอีกทีเบอร์โทรศัพท์ไม่เกี่ยวกับศูนย์ขานะ้างหน้านันเฉพาะตัวที่สไปแล้วเลขพวกนี้เลขที่มันเสียหรือบางทีเราไม่ต้องอไปเก่งอะได้ว่าเลขเราเสียหรือเปล่าถ้าเราใช้แล้วไม่ดีก็คือเสียนะะั่นแหละอย่างเลขที่มีเลขสองแปดอยู่ในเบอร์อนี้ยที่อาจารย์เห็นถามมาแล้วเราไม่ได้ทําอาชีพสีเทาอ่ะใช้แล้วเงินจะล่วไหลเป็นหนี้เป็นสิน เว้นแต่เราอะจะทําธุรกิจเป็นร้อยล้านพันล้านแล้วเราใช้เลขมโนได้เข้าใจใช่ปะเป็นเลขหง์ใช่ไหมมีเก้าแปดสองแต่คําถามคือเก้าแปดสองหนึ่งเราธุรกิจสีเทาไหมสองเราธุรกิจใหญ่ถึงถึงหลักเอาแบบอย่างน้อยต้องมีสิบล้านขึ้นไปไหมถ้าไม่นะเตรียมเติมเงินเงินล่วไหลไปเลยเป็นหนี้มินิลุงลังเลยหนึ่งเปลี่ยนเบอร์สองไม่อยากเปลี่ยนใช้สร้อยข้อมือแก้ฐานแบบนี้ แต่ถ้ามันหนักมากเช่นเลขที่เสียอ่ะใครอยากรู้เลขอะไรถามอาจาย์มานะถ้าเลขที่เสียมันไปอยู่ในบ้านน่ะในร้านในรถเนี่ยก็ใช้ประคำร้อยแปดแบบนี้เอาไปห้อยเพื่อแก้ไขเอาไว้เออประคำร้อยแบบนี้นะเป็นร้อยแปดเม็ดสร้อยประคำแก้อาถรรพ์เนี่ยทำมาจากผงศิลาอาถรรพ์ซึ่งเมื่อก่อนนี้พวกที่สู้รบกันใช่ไหมชอบสักยันหนังเหนียวกันใช่ไหม เออใช้สร้อยประคำร้อยแปดนี้ผงอันเนี้ยเอาไปตีเป็นดาบฟันอย่ฟันเข้าเลยนะนั้นจะแก้อาถรรพ์ใครจะโดนอาถรรพ์อะไรโดนอาถรรพ์เลขเนี่ยแก้ได้สบายส่วนใครที่ได้สร้อยประคำร้อยแปดแบบนี้ไปนะบูชา1 5 0 0นานะใครได้ไปแล้วถ้าเกิดตัวเองหรือเพื่อนพี่น้องคนรักมีอาการขั้นเนื้อขั้นตัวจุ่มน้ำาด่นหนึ่งเป็นน้ำมนต์ร้อยข้ออาบนะจะหายไปนะจะมาลายหายไปเลยพวกโรคภยัยต่าง เอา้าต่อมาวันนี้อาจารย์ใครที่อยากถามถามมาได้นะเร์จริเดี๋ยวอาจารย์จะพูดต่อไปต่อจากคราวที่แล้วที่อาจารย์เคยบอกเอาไว้เลขที่ต้องระมัดระวังคือเลขอะไรมาดูกันอา้าใครอยู่บ้าง ใครอยู่บ้างตรงนี้เลขพวกนี้นะคือเลขที่ต้องเรามาระวังให้ดีมาอาจารย์จะให้ดูหมดเลขที่มีเลขสามก็มาเกี่ยวแล้วกันวันนี้นี่คือเลขที่เป็นเลขเสียนะเริ่มจากเลขนี้ก่อนมีค่าเท่ากันนะพวกเราหนึ่งสามหรือสามหนึ่งมีค่าเท่ากันถ้าในทางภาษาโหราศาสตร์เรียกว่าเป็นเลขคู่ศัตรูเออ แปลงง่ายๆได้ไหมเป็นเลขบอบช้าเป็นเลขทละเลาะเบาะแวง้งเป็นเลขอารมณ์ดุนแรงเป็นเลขที่จะทําให้ชีวิตเจอกับความเดือดเนื้อร้อนใจเป็นประจําคืออารมณ์มันร้อนอารมณ์มันร้อนถ้ามีเลขนี้อย่ในเบอร์โทรศัพท์นะหนึ่งสามหรือสามหนึ่งมีค่าเท่ากันพวกเราหนึ่งสามสามหนึ่งมีค่าเท่ากันไม่ซับซ้อนหรอกใครมีเลขหนึ่งสามสามหนึ่งนะในเบอร์โทรศัพท์นะ ในเลขที่บ้านในเลขที่ร้านในเลขที่บัตรประชาชนสามตัวหลังนะอารมณ์รุนแรงอารมณ์รุนแรงแล้วก็มีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์แน่นอนเพราะว่าโกรธง่ายแล้วควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้สมมติเรากับแฟนอยู่ด้วยกันใครคนใดคนหนึ่งหรือ,อยิ่งทั้งคู่มีนะหนึ่งสามหรือสามหนึ่งนะคุยกันแป๊บหนึ่งก็จะบาดหมางก็จะยอมกันไม่ได้ก็จะ มีความรู้สึกว่าเป็นไงเป็นกันเออมีทิฏฐิมานะกระทบกระทั่งขัดแย้งกันมีใครมีบ้างใครอยากถามเบอร์ตัวเองพิมพ์เบอร์ตัวเองมาได้นะใครที่พิมพ์ไม่ทันเนี่ยไปติดต่อหลังบ้านเดี๋ยวอาจารย์ตอบให้ทุกคนออถ้าเป็นศูนย์สามอ๋อบางคนไม่ต้องเกรงใจนะถามเลขอาจารย์นี่ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะ ถต่ว่าถ้าใครที่บอกไม่ได้คอยากรู้อยากเปลี่ยนเลยก็พิมพ์49เอาไว้อาจั์จะบอกให้นี่คือราคาโควิดนะโควิดจะอยู่กับประเทศไทยไปถึงเดือนกรกฎาคม2564นะหลังจากกรกฎาคม64เอ้ย65โซตีสระนาม25หลังจากกรกฎาคม65แล้วเรทจะไม่ใช่49แล้วนะนั้นตอนนี้รีบนะอ่าอย่างใครเลขดีก็เลขดี932 941 979ถ้าเลขดีอาจย์ก็บอกเลขดี ไม่มีปัญหาเลยอ่ะทีนี้มาดูเลขเสียต่อ03ือ30เลขนี้ขาดความกระตือรือร้น,นขาดความอดทนอดกั้นแล้วที่สำคัญคือขาดความกล้าหาญในการที่จะไปลงไม้ลงมือทำอะไรถ้าเกิดจะกล้าก็กล้า,ลาแบบก้าวร้าวเลยไม่ดีนะไม่ดีนะกล้าแบบก้าร้าวนี่นะกลัวนะเออพวกเราเข้าใจคาว่าก้าวร้าวไหมก้าวร้าวนี่ไม่ได้ความกล้าหาญเป็นความ รุนแรงบวกกับความใจร้อนถ้าเกิดว่าโดยหลักแล้วคนที่ครอบครองเลขศูนย์สามแบบเนี้ยจะเป็นเลขที่ไม่กล้าที่จะทําอะไรที่มันถูกต้องไม่กล้าที่จะทําอะไรที่มันต้องใช้ความมุมาณะพยายามแล้วถามว่าชีวิตของคนที่ใช้เลขศูนย์สามหรือสามศูนย์เป็นไงมันก็ไปไม่ถึงไหนไง ไปไม่ถึงไหนสักทีไงชีวิต่ะเออแล้วไงต่อในเพื่อนรุ่นราคราวเดียวกันกับคนที่มีเลขนี้ตัวเองกรำรเลข0ูนย์สเอาไว้ใช่ไหมบางทีกรรำไว้ในในลันกษณะของเบอร์โทรศัพท์บางทีอ่ะก็ไปอยู่ในเลข3ามตัวประชาชนแก้ไม่ได้ถ้าอยู่ในเลขแบบประชาชนให้ทำอย่างนี้นะให้ใช้ประคำแก้ฐาน ใครไม่ได้ศูนย์สามสามศูนย์นะเอออย่างนี้อย่างนี้ประคำแก้ฐา,านานี้ไปแก้ไปทําลายพลังของเลขที่ไม่ดีแต่ถ้าอยู่ในบ้านในร้านในรถให้ใช้ประคำร้อยแปดแบบนี้ใครอยากได้นะพิมพ์เอาไว้พิมพ์เอาไว้ประคำร้อยแปดนี่หนึ่งพันห้าร้อยหนึ่งพันห้าร้อยถ้าเกิดว่าเลขดังต่อไปนี้ในกระดานหองอาจารย์มันไปอยู่ในบ้านในร้านในรถเรานะทีนี้ เลขต่อไปอันนี้คือหมวดสามนะยิมมีหลายหมวดเลขนี้ถือเป็นเลขไร้แรงเลขหนึ่งเลขไร้แรงเลขหนึ่งสี 4, 3, ่สามด้วยสามสี่มีค่าเท่ากันสี 4, 3, ่สามด้วยสามสี่มีค่าเท่ากันคืออะไรรู้ไหมสี่สาม้ยสามสี่คือเลขของวาจาที่กระทบกระทั่งกันคนถีคขอบครองเหล็กนี้จะไม่สามารถพูดดีๆกับคนอื่น ได้นานนะักตั้งใจจะพูดเหมือนหวานพูดดีๆนะกับแฟนใช่ไหมกับเพื่อนพี่น้องคนรักกับลูกค้ากับเจ้านายแแป๊บหนึ่งก็กระทบกระทั่งกันละกระทบกระทั่งกันเพราะมันเป็นเลขที่บังคับให้วาจาจะต้องรุนแรงไ<ม>อองแล้วไงต่อใช้อยู่กับตัวมันก็ไม่สงบสกไงเราเหมือนกับว่าทําไมเราไม่สามารถที่จะพูดจาแล้วคน รักเราได้แก่นะ 4, 3, 3, 4มีค่าเท่ากันอยากจะเปลี่ยนเบอร์ก็ได้อยากเปลี่ยนเบอร์ก็พิมพ์ 4, าไว้เพราะว่าอาจารย์จะเปลี่ยนเบอร์ให้เราในราคา 4, 99เท่านั้นเองอ่าส่วน 3, 1, 4, 7, 9, 3, 0 0, 0, 0นี่มีความเสียหลายอย่าง 3, 0พูดไปแล้วว่าขาดความกระตือลือร้น 3, 1คืออะไรคือการทะลาะเบาอแหวงใช่ไหาะฉั้น ขาดความอดทนทะเลาะเบาแหวงวนเวียนไปมาแบบนี้ถูกต้องใช่ไหมอ่าสามเจ็ดนี่แรงที่สุดสามเจ็ดเจ็ดสามมีค่าเท่ากันคือเป็นเลขที่เลิกลายอย่าร้างอุบัติเหตุรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตเลือดตกยางออกการผ่าตัดการมีเลขนี้อยู่ในตัวอยู่ในเบอร์เบอร์รถเบอร์ทะเบียนบ้านเบอร์โทรศัพท์มีโอกาสอย่าร้างสูงมีโอกาสที่จะทะเลาะเบาแวงเลือดตกยางออก อาจารย์เห็นทะเบียนรถที่ไปประมูลมามีเลขนี้อยู่นะน่กกากลัวนะน่กกากลัวนะถ้าเป็นเลขของพี่สาวบอกพี่สาวด้ยวยว่ามันเป็นเลขที่ทําให้ชีวิตมันเหนื่อยๆนะพวกสามหนึ่งสามศูนย์อ่ะเจ็ดสามไลท์ที่สุดเจ็ดสามนี่คือเลขที่อย่างที่บอกเลิกลาอย่าร้างกร,กระทั่งรุนแรงอุบัติเหตุรุนแรงอาจารย์เคยเห็นรถยนต์ที่ชนจนไฟไหม้ไฟลุกไหม้เลยไฟคลอ,อกอ่ะ ตายทั้งลำเลขนี้มีนะเะนั้นใครไปประมูลมาเนี่ยเท่ากับจ่ายเงินซื้อเลขที่น่ากลัวมาในชีวิตนะยังไม่ต้องเชื่อกันได้แต่อลองพิสูจน์ดูมันจะมีโอกาสเฉี่ยวชนมีโอกาส,อ,กาสอารมณ์รุนแรงขนาดรับรถแล้วก็ระมวังอุบัติเหตุรุนแรงแบบนี้ให้ใช้ประคำร้อยแปดอ่ะให้เอาแขวนเอาไว้เพื่อทําลายพลังที่มันเสียในรถทําลายสิ่งที่เป็นตัวเลขชักพาสิ่งไม่ดีเข้ามาใน ชีวิตเราถ้าคนใช้เบอร์โทรศัพท์แต่ถ้าคนที่เป็นเลขเลขบ้านเลยเนี่ยมี7337มสามีทุกเลขเลยนะ <S <s <ug> <S ก็ต้องห้อยไว้ที่หิ้งพระแบบนี้1 5 0่นะหน0่ 1, บาทใครอยากบูชานะบูชาไปส่วนใครที่อยากจะแก้ที่ตัวเราเพราะว่าอยากให้การแก้ฐานอยู่กับตัวก,ากาันคุณสายไล่พุทธผีไปด้วยเนี่ยก็ใช้ลักษณะของประคำข้อมือแก้ฐานแบบนี้ต้องระมัดระวังนะ ใครที่มีเลขไม่ดีกับตัวนะเออแล้วถ้าเกิดว่าฉุกเฉินอย่างที่อาจารย์บอกถ้าฉุกเฉินมีอาการขั้นเนื้อขั้นตัวมีพลังงานที่ไม่ดีรู้สึกจะถูกวิญญาณสิงสู่ลมเพลลมพัดหรือเปล่าใครมีประคําจะเป็นข้อมือหรือว่าจะเป็นประคําเส้นใหญ่แบบนี้ก็แตะน้ำนิดนึงเป็นน้ำมนต์อาพรมได้นะย้ำอทีหนึงใครที่เห็นไลฟน์นี้เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ ตามดวงของตัวเองเพียง499 49, พิมพ์เอาไว้ไปแจ้งแอดมินได้และก่อนจากกันไปอาจารย์จะบอกว่าเลขอื่นๆอ,อาจารย์จะมาบอกให้ครบทุกๆเลขเลยและโอกาสที่ดีนะเรื่องที่สําคัญในปีนี้อาจารย์ขอเปิดฟรีนะข้อมือ499 49ที่เราทำเมื่อกี้อาจารย์ขอเปิดฟรีคือการครอบเสียงพระเพชรพยาธรที่อยู่ด้านหน้าอาจารย์พรเพชรพยาธรนั้นเป็นเทพที่พูดง่ายๆเหมือนกรรมเทพที่เราเคยได้ยินแหละ ทำให้คนรักกันทำให้คนจิตใจผูกพันใช้สําหรับคนที่อยากมีมหาเสน่ห์คนที่อยากเรียกจิตคนที่อยากเรียกจิตแม้กระทั่งคนรักหรือลูกหนี้นะมาเข้าเสียงเพชรพยาธรนะฟรีนะที่บ้านมหาบนตานคะรปฐมวันที่6ธันวาคม2564เป็นวันจันทร์ซ้อนจันทร์ซึ่งเป็นฤกิกที่มหาเสน่ห์แล้วก็เรียกซรัรับโชคแรงมากฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายไม่ต้องมามีค่าอะไรทั้งนั้นนะ่ะไม่มีให้ใส่ซองไม่มีอะไรทั้งนั้นนะ่ะ ก็อยากจะทําให้พวกเราฟรีเป็นครั้งสุดท้ายของปีนี้แล้วนะที่อาจารย์จะทําให้พวกเราดังนั้นใ,นใครที่สนใจที่จะเดินทางมาบ้านมหาบุรีนารานประถมเพื่อรับการครอบเสียนเพชรพยาธรฟรีนะย้ำอีกทีหนึ่งนะไม่มีค่าใช้จ่ายนะมาได้วันที่6ธันวาคมนี้นะอาจารย์คิดว่าจะจัดในช่วง10โมงเช้าถึงเที่ยงประมาณนี้ก็จะไม่เกินนี้หรอกนะใครที่มาไม่ได้อยู่ จะอยู่ในจังหวัดใกล้เคียงนครปฐถมก็ดีแต่ไม่ว่างหรืออยู่ไกลต่างจังหวัดต่างประเทศก็ดีไม่ว่างเนี่ยก็สามารถที่จะบูชาตุมงคลแล้วก็นำข้อปกเสกในเลิกที่ดีเช่นนี้ได้เช่นเดียวกันอ้าวยาวอีกทีหนึ่งใครอยากได้อะไรก็ติดต่อมาในช่องทางที่อาจารย์ลงไว้แล้วก็วันหนึ่งเราก็จะได้พบกันเป็นศิษย์เป็นอาจารย์ได้เกื้อกูลได้อุปถัมภ์กันแล้วก็หวังว่า จะได้ประโยชน์บ้างนะไม่มากก็น,น้อยขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองใครที่มีจิตศรัทธากันขอให้มีชีวิตนะที่คิดไม่ถึงเลยว่าจะมาได้ถึงจุดที่เราเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลยและอยากให้ทุกคนมาพบกันในมันพบกันใหม่สวัสดี